กุ้งมาแล้วอุ้ม
มาแล้วจ้ะอิม
มื้อนี้เจ้าของจะเฮ็ดเมนูอีหยังสู่เขากิน
เขาสิเฮ็ดก้อยกุ้งใส่บักกอก
เอาอุ้มกุ้งตัวบักใหญ่สิเอามาเฮ็ดก้อยกุ้งติ
แม่นเขาสิก้อยใส่บักกอกแซ่บๆสู่กินเจ้าของไปหาผักมากินนำโลดไป
โอเคอุ้ม
โอเค สวัสดีจ้าคุณผู้ชม มื้อนี้น้องอุ๋มกะสิมาเฮ็ดเมนูก้อยกุ้งใส่บักกอกแซ่บๆสู่อิมกินเด้อจ้ากะสั่นเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเฮาก็สิใส่เนื้อกุ้งลงไปในครกแล้วก็ตำให้แหลกเลยเด้อจ้า เฮาก็สิปรุงเครื่องด้วยพริกผงจ้าข้าวคั่วจ้าผงนัวจ้าแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาจ้าใส่ปลาแดกด้วยจ้า
ค่ะ
ใส่บักกอกลงไปเลยจ้า ใส่บักนาวจ้า ตามด้วยต้นหอมกระเทียมหอมแดงจ้ายั่วๆให้เข้ากันเลยเด้อจ้า
หืมหอมบักกอกเป็นตาแซ่บคัก
พอดีเลยอิ่มเสร็จแล้วก็สั่นเฮาไปกินกันเลย
โอเค ป๊าดเป็นตาแซ่บคักเขาซิมกันนะอุ้ม
โอเคอิ่ม
ป๊าด
ข้าวปลอมแท้ เป็นไงอิ่มแซ่บปะ ค่ะขอกินน้ำแน่เด้อ เฮีย อืม เครื่องหอมประกอบเบิ่งอิ่ม อือหือ หืม
อืม
ละ บ่พ่ออิ่มเหรอติลูก <laughs> เห็นว่าผู้ไทยก็อยากนำอยู่เด้
เอาติจ้า
<laughs>